สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะมาพบกันใน Thai Herb at Home นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเดินเสาะหาสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ ที่เขาเชื่อกันว่าช่วยในเรื่องของการปัดเป่านะคะ สิ่งที่เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายอัปมงคลนะคะ สิ่งที่ไม่ดีให้หายออกไปจากชีวิตนะคะ เรามาติดตามชมกันนะคะ ว่าจะเป็นอะไรค่ะ เพื่อนๆคะแล้วเราจะเดินเข้าไปในซอยแห่งนี้นะคะ มาดูกันนะคะ มาติดตามชมกันค่ะ หมาผู้น่ารักก็จะติดตามเราไปด้วยนะคะ ลุย ไปกันค่ะ Let's go ในด้านความเชื่อ พืชชนิดนี้ถือเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของชาวล้านนา โดยชาวบ้านจะใช้ฝักในพิธีกรรมทำน้ำมนต์เพื่อสะเดาะเคราะห์ ใช้ในงานมงคล ทำน้ำมนต์รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ เชื่อว่าเป็นการแสดงออกถึงความเคารพบูชาและเป็นการขอขมาลาโทษต่อผู้ใหญ่ หรือใช้สรงน้ำพระพุทธรูป ใช้อาบน้ำผู้ป่วย เพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้าย ไล่ผี ใช้ล้างหน้าลูบหลัง และล้างหลังมือไปงานศพ เชื่อว่าจะช่วยขจัดปัดเป่าความทุกข์โศก และไม่ให้สิ่งเลวร้ายมารบกวนค่ะ ต้นนี้ค่ะต้นนี้ค่ะเพื่อนๆ มาอย่างด่วนเลยนะคะ ต้นนี้เลยนะคะ หน้าตาจะคล้ายๆกับ ต้นชะอมเลยนะคะ มีหนามแหลมด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ นั่นก็คือต้นส้มป่อยนั่นเองนะคะเพื่อนๆ อันนี้ยังจะไม่ออกฝักนะคะ จะเป็นแค่ตัวลำต้นแล้วก็ยอดนะคะ ต้นของเขานะคะ นี่เลยค่ะ มาดูกันใกล้ๆนะคะ หน้าตาจะประมาณนี้เลยนะคะ และนี่ก็คือต้นส้มป่อยนะคะ ที่ตามความเชื่อของคนไทยเราก็คือจะช่วยในเรื่องของการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายที่เป็นอัปมงคลนั่นเองนะคะ ดูค่ะ ความแตกต่างระหว่างชะอมนะคะ กับตัวของส้มป่อยนะคะ ก็จะไม่เหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะชะอมเขาก็ พูดถึงก็จะหน้าตาคล้ายๆกันนะคะ แต่ส้มป่อยเนี่ย พอออกมาปุ๊บเนี่ยตรงยอดของเขาจะออกเป็นสีม่วงๆนะคะ เห็นไหมคะว่า ก็จะออกมาไม่เหมือนนะคะ นี่ นะคะ เอาดูใกล้ๆเดี๋ยวจะขอ ซูมให้ดูแล้วกันนะคะ ตัวของยอดนะคะ ก็จะมาดูในส่วนของลำต้นนะคะ ลำต้นก็จะแข็งๆนะคะ สูงมากนะคะ ประมาณเท่าไหร่ได้ ประมาณ ถ้ารวมๆแล้วก็ประมาณ 4-5 เมตรได้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มีความแข็งแรงเหนียวมากนะคะ เราจะไล่ๆดูไปทีละนิดทีละนิดนะคะ มีกล้วยด้วยนะคะ สวยจ้ะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของ ต้นส้มป่อยนั่นเองค่ะ มาชมท้องทุ่งนากันดีกว่านะคะ ช่วงก่อนพระอาทิตย์ตกดินค่ะ Go มาต่อกันนะคะ หรือจะใช้ใบส้มป่อยใส่ลงไปในน้ำเพื่อใช้สระผมก่อนพิธีการโกนผมนาคเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนชาวเหนือจะใช้ฝักส้มป่อยเป็นของขลังที่ช่วยป้องกันตนจากสิ่งเลวร้ายในยามจะออกนอกบ้าน โดยจะใช้ฝักส้มป่อย3ข้อและข้าวสุก3ก้อน ขว้างไปข้างหน้า ข้างหลังและข้างบน พร้อมกับคำกล่าวว่า เคราะห์ตั้งหลังอย่าไปอยู่ท่า เคราะห์ตั้งหน้าอย่าไปมาจน เคราะห์ตั้งบนอย่าไปมาต้อง หรือยามที่ไปงานศพ ชาวเหนือจะเอาฝักส้มป่อยใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อ หรือเหน็บไว้ที่ผม ด้วยเชื่อว่าจะช่วยป้องกันผีสางมิให้มารบกวนได้ค่ะ เรายังไม่จบนะคะ เรามีของแถมด้วยอีกหนึ่งต้นนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ ต้นนี้เลยค่ะ ที่เราจะเรียกกันว่า ต้นข่อยนั่นเองนะคะ ต้นข่อยนี่แหละค่ะ ที่คนโบราณเขาจะเชื่อว่า ช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งอัปมงคลทั้งหลายทั้งปวงนะคะ เวลาปลูกแล้วก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหานะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือใบของข่อยนะคะ ใบเขาจะเป็นใบ เรียวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีความสากทั้งด้านหน้าใบแล้วก็หลังใบนะคะ แต่ด้านหลังนี่จะสากมากกว่านะคะ แล้วก็เพื่อนๆคงจะเคยเห็นนะคะว่า คนสมัยก่อนนะคะ เขาจะนำเอากิ่งของข่อยนี่แหละค่ะนำมาขัดถูฟันนะคะ เพราะว่า กิ่งของข่อยนะคะ เขาจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการดูแลรักษาฟันให้แข็งแรงนั่นเองนะคะ คนสมัยโบราณของเรานี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ สามารถดัดแปลงนำเอาสมุนไพรนะคะ มาใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะคะ แล้วก็ทำให้คนรุ่นหลังอย่างเรานะคะ สามารถนำเอาไปใช้ได้อย่างสบายใจนะคะ เพราะว่าเรารู้แล้วนะคะว่าเราเอาไปใช้แล้วมันจะต้องมีประโยชน์แน่นอนนะคะ ไม่เป็นพิษเป็นภัยแน่นอนค่ะ โอเคนะคะ สวยงามนะคะ ใครอยากเห็นลำต้นอันใหญ่โตบ้างนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ เห็นกันไหมคะเพื่อนๆนั่นคือลำต้นของต้นข่อยนั่นเองนะคะอันนั้นคือ ต้นใหญ่ๆนั่นนะคะ ประมาณ1คนโอบได้นะคะ คือใหญ่มากนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะก็ตั้งอยู่ <laughs> ขึ้นอยู่ข้างลำธารนะคะ ก็จะได้ความชุ่มชื้นนะคะทำให้ลำต้นเขาใหญ่มากนะคะ แล้วก็ไม่มีใครมาทำอะไรเขานะคะ ก็อยู่ มาเนิ่นนานแล้วเลยจริงๆนะคะ โอเคนะคะ ก็ได้เห็นกันแล้วเนาะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ใบเป็นยังไงนะคะ แล้วก็คุณสมบัติโดดเด่นของเขาก็คือช่วยในเรื่องของการ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายอัปมงคลและยังสามารถที่จะทำให้ฟันของเรานะคะ แข็งแรงด้วยค่ะ และก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปพร้อมกับต้นข่อยต้นนี้นะคะ ที่ใหญ่โตมโหฬารกันเลยทีเดียวนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมกันอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เราจะได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปค่ะ แล้ววันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ